โล่งอก มาดริดเบนเข็มล่าซาลิบา แทนโคนาเต้ลิเวอร์พูลรอดตัว ราชันชุดขาวเล็งแนวรับอาร์เซนอลแทน ทำลิเวอร์พูลได้ต่อลมหายใจ ลิเวอร์พูลสามารถถอนหายใจได้อย่างโล่งอกเมื่อเรอัลมาดริดเบนเป้าหมายจากอิบราฮิมาโคนาเต้กองหลังหงส์แดง ไปเป็นวิลเลียมซาลิบา แนวรับอาร์เซนอลแทน ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาเรอัลมาดริดมักจะเป็นหนามยอกอกของลิเวอร์พูลโดยเคยดึงตัวสตีฟแม็กมานามาน ไมเคิลโอเว่น ซาบิออนโซ และอัลบาโล อาเบลัว ไปร่วมทีม และในปีนี้พวกเขาก็เล็งเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ซึ่งกำลังจะหมดสัญญาในสิ้นสุดฤดูกาลนี้ นอกจากอเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แล้ว โคนาเต้ก็เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับเรอัลมาดริดเช่นกัน ซึ่งลิเวอร์พูลพยายามต่อสัญญาฉบับใหม่กับเขา แต่การที่เรอัลมาดริดและปารีสแซงต์แชร์กแมงให้ความสนใจก็ทำให้การเจรจาเป็นไปอย่างยากลำบาก อย่างไรก็ตามเรอัลมาดริดได้เบนเป้าหมายไปที่วิลเลียมซาลิบาแทน โดยแนวรับอาร์เซนอลกลายเป็นเป้าหมายหลักของราชันชุดขาวในการเสริมแนวรับ การที่เรอัลมาดริดเลือกซาลิบาแทนโคนาเต้ถือเป็นข่าวดีสำหรับลิเวอร์พูลเพราะนอกจากจะทำให้โคนาเต้ปลอดภัยจากการถูกดึงตัวไปร่วมทีมเรอัลมาดริดแล้ว ยังเป็นการตัดกำลังอาร์เซนอลคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกอีกด้วย แม้ว่าอาร์เซนอลจะไม่ต้องการขายซาลิบา แต่สัญญาของเขาจะเหลือเพียงอีก 2 ปีในช่วงซัมเมอร์ และเรอัลมาดริดก็เชี่ยวชาญในการใช้ประโยชน์จากสถานการณ์เช่นนี้ อย่างไรก็ตามสำหรับลิเวอร์พูลอย่างน้อยในกรณีของโคนาเต้ พวกเขาสามารถถอนหายใจได้อย่างโล่งอกในตอนนี้